สวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับคุณวิศักดิ์
ครับเริ่มอย่างนี้ฮะชุดนี้เป็นชุดที่คนคาดหวังเยอะนะฮะว่าจะมีการตรวจสอบอะไรค้นหาความจริงอะไรใช้เวลาเท่าไหร่การทำงานมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะพอบอกความคืบหน้าได้ไหมครับ
ครับ ครับ คือเราได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบค้นหาความจริงว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับในเหตุการณ์เดือน เมษาและพฤษภาปีที่แล้ว
ฮะ
นะครับซึ่งมีคนเสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อยก็เก้าสิบเอ็ดคนแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายพันคนนะครับมีการชุมนุมยืดเยื้อนะครับหลายเดือน นะฮะ แล้วก็นอกจากตรวจสอบเพื่อให้สังคมเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยต้องการที่จะให้สังคมเข้าใจด้วยว่าสาเหตุของความรุนแรงเกิดจากอะไร
อืม ครับ
นะครับทั้งนี้โดยจุดมุ่งหมายที่สำคัญนะครับนี่อยากจะเน้นจุดนี้ เพื่อที่จะให้สังคมเนี่ยนะครับช่วยกันหาทางแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรง
อืม ครับ
นะครับเกิดขึ้นอีกในอนาคต
ครับแต่ว่าในความเข้าใจของคนโดยทั่วไปจะคิดว่าคณะกรรมการชุดนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อค้นหาความจริงแล้วก็ชี้ผิดชี้ถูกใครผิดใครถูกมันเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ครับ คือข้อเท็จจริงจะอธิบายในตัวมันเองนะฮะความจริงแล้วข้อเท็จจริงจะอธิบายในตัวมันเองว่าใครผิดใครถูกในแง่มุมไหน
ครับ แต่กรรมการไม่ชี้ใช่ไหม
แต่ วิธีการ วิธีการ กรอบในการวิเคราะห์ของเราเนี่ย
ครับ
เราจะใช้กรอบประชาธิปไตยกับกรอบสิทธิมนุษยชนเป็นหลัก
อืม
เราไม่ได้ใช้กรอบเรื่อง ผิดถูกในทางกฎหมายอาญา
อืม
นะครับเพราะถ้าผิดถูกในทางกฎหมายอาญาเนี่ย ก็จะลำบากมากนะครับเท่าที่ตรวจสอบดูเนื่องจากว่าหลักกฎหมายอาญาเนี่ยจะชี้ใครผิดใครถูกเนี่ย จะต้องถือหลักที่ว่าต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
จนกว่าจะมีพยานหลักฐานนะครับที่จะพิสูจน์ความผิดได้โดยปราศจากข้อสงสัยอันสมควร
อืม ครับเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการยุติธรรมที่มันจะเดินไปช้าหรือไปเร็วอันนั้นก็ต้องแยกออกไปพิจารณาไม่เกี่ยวกับคณะกรรมการตรวจสอบค้นหาความจริง
ซึ่งปัจจุบันนี้แยกอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่แรกเลยก็แยกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแนวในการตรวจสอบก็คนละแนว
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วจะช้าหรือเร็วเนี่ยว่าตามจริงแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะ
อืม ฮะ
เพราะรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
อืม
ของพนักงานสอบสวน
อืม
พนักงานอัยการ
ครับ
นะครับถึงแม้ว่ารัฐบาลไม่สามารถจะไปก้าวก่ายอะไรกับศาลได้
ฮะ
แต่ความรวดเร็วถูกต้องแม่นยำ
อืม
เที่ยงธรรมหรือไม่เนี่ยในการสอบสวนหรือสืบสวนเนี่ยนะครับในการที่เอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษเนี่ย
ครับ
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะ
อื
ไม่ใช่หน้าที่ของคอป
ม อันนี้ต้องเข้าใจใหม่
ต้องเข้าใจใหม่นะครับ
ครับผมแต่
ดังนั้นถ้าจะเรียกร้องในส่วนนี้เนี่ยไปเรียกร้องที่รัฐบาลเลยซึ่งรัฐบาลเข้าใจครับเรื่องนี้
ฮะ ฮะ แต่ยังไงก็ตามชุดนี้ชุดอนุกรรมการตรวจสอบและค้นหาความจริงที่มีคุณสมชายเป็นประธานอยู่ประธานคณะอนุยังแตกออกเป็นชุดย่อยๆอีกอันนั้นสี่ชุดใช่ไหมฮะที่จะต้องลงไปดูเหตุการณ์รายเหตุการณ์
ครับ สี่ชุดอะ
วันนี้ตรวจสอบอะไรหมดหรือยังครับ
คือการที่เราจะ ทราบว่าเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่างไรสาเหตุเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มจากการตรวจสอบเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นแต่ละเหตุการณ์
ครับ
โดยไม่ใช่เหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญนะครับเช่นการยึดสถานีดาวเทียมไทยคม
อืม
นะครับเหตุการณ์ความรุนแรงบริเวณสี่แยกคอกวัวถนนราชดำเนิน
ครับ
เมื่อวันที่สิบเมษายนนะครับซึ่งมีคนเสียชีวิตเนี่ยถึงยี่สิบกว่าคนทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแล้วก็ฝ่ายผู้ชุมนุมด้วยและประชาชนด้วย
อืม
นะครับเหตุการณ์ความรุนแรงที่บ่อนไก่ที่ซอยรางน้ำที่สีลม นะครับซึ่งก็มีคนเสียชีวิตเยอะ
ฮะ ครับ
นะครับ เหตุการณ์เสียชีวิตของนักข่าวผู้สื่อข่าวช่างภาพนะครับชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะยิ่งช่างภาพญี่ปุ่นมิสเตอร์มูราโมโตะนะครับ
ครับ
กับช่างภาพอิตาลีนะครับการเสียชีวิตของเสแดง นะครับการเสียชีวิตของประชาชนที่บริเวณหน้า
อืม
วัดปทุมนาราม
อืม
รวมทั้งการเผาสถานที่ราชการในต่างจังหวัดด้วย
ครับ
ซึ่งการตรวจสอบนะครับของคณะกรรมการ สี่ชุดนี้นะครับที่แบ่งกันไปตรวจสอบในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย ก็จบแล้วนะครับแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการเขียนรายงานครับ
เสร็จแล้ว ครับอ้าวถ้าเสร็จแล้วหลายคนก็บอกเปิดเผยได้ไหมเปิดเผยได้หรือยังหรือยังมีงานอะไรอีกที่คณะกรรมการชุดนี้จะต้องทำต่อเนื่องครับ
ครับ คือเนื่องจากว่าจุดมุ่งหมายในการตรวจสอบของเราเนี่ยเราต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้มีความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อย่างไร สาเหตุเป็นยังไง
ครับ
และจะหาทางแก้ไขอย่างไร
อืม
นะครับนั้นการเปิดเผยโดยหลักแล้วเนี่ยเราก็อยากจะอยากจะเปิดเผยที่เป็นภาพ ทีเดียวทั้งรวมทั้งหมด
เมื่อไหร่ครับถ้าอย่างนั้น
นะครับซึ่งกำหนดของเราเนี่ยเรา เอ่อเสร็จสิ้นนะครับ วาระการทำงานของเราเนี่ยสองปีของเราเนี่ยในเดือนกรกฎาคมปีหน้านะครับเนื่องจากการเปิดเผยแบบกระปริบกระปรอยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ทำให้สามารถเห็นภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์ได้
อืม อืม ครับ
และมันก็อาจจะกลายเป็นประเด็น นะครับที่มีการหยิบยกกันไปเพื่อที่จะใช้เป็นประโยชน์นะครับในบางเรื่องจากฝ่ายต่างๆนะครับแล้วก็แทนที่จะนำไปสู่ความปรองดอง
ฮะ
ก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดของการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้ครับเพราะการทำงานท่ามกลาง คู่ขัดแย้ง เราอาจจะได้ความจริงแต่เป็นความจริงคนละชุดและอะไรคือความจริงที่คณะกรรมการชุดนี้จะต้องค้นหาให้ได้เป็นข้อสรุปครับ
ความจริงคนละชุดเราไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเราจะฟังจากทุกๆฝ่ายแล้วเราจะมากลั่นกรองพิจารณาเองนะครับมีการตรวจสอบเอง
ครับ ครับ อืม
นะครับโดยใช้หลักทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ
อืม
เช่นภาพนี้เป็นภาพที่แต่งเติมหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
นั้นความจริงคนละชุดเนี่ยเราไม่ไม่กลัว
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
ครับสรุปสุดท้ายครับ การทำงานของคณะกรรมการตรวจสอบค้นหาความจริงซึ่งอันเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการคอป ก็พยายามใช้กลไกที่เป็นมาตรฐานเป็นสากลเป็นเครื่องมือที่นานาประเทศเขาใช้เวลามีความขัดแย้งเนี่ยนะของเราก็ใช้กลไกแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
มั่นใจแค่ไหนในกรณีของประเทศไทยครับว่าในที่สุดแล้วการตรวจสอบการค้นหาความจริงอันเนี้ยนะฮะมันจะนำไปสู่ความปรองดองได้จริง
เอ่อบางคนคาดหวังว่าคอปจะต้องเป็นผู้สร้างความปรองดอง
ครับ
แต่คอปนี้ไม่ได้เป็นผู้ขัดแย้งกับใครเลยนะครับคนที่จะสร้างความปรองดองได้คือคู่ขัดแย้ง
ครับ
เอง ต้องเปิดใจเปิดความคิดในการรับฟังนะครับจุดนี้เองนี่ผมคิดเข้าใจว่า คู่ขัดแย้งทุกฝ่ายเนี่ยล้วนแต่มีความปรารถนาดีในการที่จะต้องการให้สังคมของเราเนี่ยนะครับมีการพัฒนาเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะยิ่งประชาธิปไตย
อืม ครับ
แต่ขอให้ทำให้ถูกทาง
ครับ
ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ครับแต่อย่ารุนแรง
ครับเข้าใจมากขึ้นนะฮะการทำงานของกรรมการชุดตรวจสอบและค้นหาความจริงวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณสมชายหอมละออครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้รับทราบถึงการทำงานของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือคอปกันไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าการทำงานนั้นมีขั้นมีตอนและมีความละเอียดอ่อนอย่างยิ่งครับการทำงานตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักสากลที่นานาอารยประเทศได้นำมาใช้เป็นตัวแบบให้เราได้ศึกษาเป็นสิ่งที่เรานำมาปรับใช้กับสังคมไทยของเราอีกไม่นานเกินรอนะครับการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้ก็จะปรากฏออกมาสู่สาธารณชนอย่างเต็มรูปแบบและรายการรายงานประชาชนโดยคอปนั้นจะติดตามเรื่องนี้โดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดนะครับผมอดิศักดิ์ศรีสมและทีมงานขอขอบพระคุณที่ให้การติดตามสวัสดีครับ
ท่านใดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง และต้องการความช่วยเหลือ ติดต่อได้ที่ คณะอนุกรรมการเยียวยาฟื้นฟูและป้องกันความรุนแรง อาคารจอดรถ ชั้น ห้า อาคารบี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ถนนแจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งสี่สอง สามหกเก้าหนึ่ง โทรสาร ศูนย์สอง หนึ่งสี่สาม แปดสามห้าสาม ศูนย์สอง หนึ่งสี่สาม เก้าสามแปดเจ็ด ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบหกนาฬิกา ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทรูธคอมมิชชั่น ดอท โอ อาร์ จี